สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนัทนะครับ ISUZU Truck for Sale เดี๋ยววันนี้ เราจากรถใหม่ป้ายแดงไปสักวันหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมรถมือสองสวยๆนะครับณที่แห่งหนึ่ง เดี๋ยวเรา ไปพบกับทางเจ้าของเต็นท์เลยครับ ตามผมมาเลย
ครับพี่นัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่อุสวัสดีครับ
ครับ
เดินมาถึงหน้าร้านพี่อุนะ มีฉายาว่าอะไรนะพี่นะ
อูครับโคราชครับ
อุครับ
นั่นครับ
ไหนไหน
นี่
นี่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  สมญานามนะครับ อุครับโคราช Facebook ชื่อนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็ลองดูคันนี้ก่อนนี่คันนี้ร้อย ROCKY 195ครับ
ไหนฮะ เป็นยังไง ครับ
รถในตำนานอีกหนึ่งคันที่ว่า
อ๋อ
พศ39
ครับ
แต่รถวิ่ง 40,000 โล
อ๋อ <laughs> นี่39นี่ปีอะไร
ครับ
27 ปี
ลองดูชมภายในก่อนครับ
27 ปี
ครับ
เชิญชม อันนี้ครับ รถอายุเกือบ 30 ขวบถูกไหม
ครับ ครับ
แล้วเป็นรถบรรทุกแต่วิ่งแค่40,000 โลก็เรียกว่าแทบไม่ได้วิ่งเลยดีกว่านะ
ครับอันนี้ ครับ
เออ โอ้โหเน้นเขาเรียกว่าสายจอด
ดูเบาะ <laughs> พูดถึงหาสภาพนี้คงจะหายากเหมือนกันแหละ
<laughs> อันนี้จะเก็บไว้เชยชมเองหรือว่าขายครับเนี่ย
อ๋อก็
<laughs>
ตกลงกับลูกค้าชัยภูมิพรุ่งนี้เขาว่าจะมารับนะ
อ๋อ
ครับ ก็ลึกๆก็เสียดายอยู่แต่ว่าก็ลูกค้าเก่าอ่ะครับก็จะเอารถ
เขาเรียก
คันเก่าของที่เราขายไปมาเทิร์นแล้วก็เอาคันนี้ไปใช้อีก
ครับ อ๋อ
ดูสภาพ
เดี๋ยวผมขอขึ้นไปชมหน่อยนะพี่นะ ขออนุญาตนะ
ครับ
เนี่ยครับเขาเรียกว่า rare item นะฮะ rare item คือของหายาก
ใช่
คือของมันอายุเยอะแต่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆครับ
ดูสภาพภายใน
โอ้โห ก็ เรียกว่าแบบว่าโอ้โหดูฮะ
ดู
เนี่ย
ไม้ดูไม้
คือใหม่หมดเลยอ่ะ
ดูไม้
เอ้ยอะ เลขไมล์ 40,162
อันนี้การันตีเนี่ย
กิโลเมตรนะ
อันนี้
40,162 กิโลเมตรโอ้โหนี่แบบ
ก็ดูภายในนะดูกิน
หน้าปัดแบบว่าไม่มีแตกลายเขาต้องจอดในร่มด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ครับ
ดูเบาะดูเบาะดูเบาะการใช้เบาะการลายเบาะ
เบาะยังลื่นเลยอ่ะแล้วก็ไม่มีขาดเลยอ่ะ นี่คือ ROCKY นะครับกี่แรงนะพี่
195แรงครับ
ของสวยงามเนี่ยโอ้โห นี่สี
สีเดิม
เดิมเลย
ไม่เคยเคลียร์สี
สีเดิม เมื่อ 27 ปีที่แล้ว นะยังไม่เคยพ่นทับ
ยังไม่เคย
<laughs> โอ้เนี่ยถ้า
มีเปลี่ยนไฟเลี้ยวอยู่ข้างเดียวชิ้นเนี้ย
ท่าน ไหน
เนี่ยมีเปลี่ยนไฟเลี้ยวอยู่ชิ้นเดียว
เนี่ยครับถ้านักเลง
เนี่ยได้รอยเฉียวเฉียวจริงๆนิดเดียวเนี่ยแต่ว่าเดิมไม่เคยเคลียร์สีเลย
เนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าสะกิดมานิดหน่อย
เนี่ยเกิดจากร่องรอยที่ว่า ใช่แต่ว่าไม่เคยเคลียร์
ครับ แต่สีบางเดิมแบบของเดิมอะครับของเดิม ฉีดน้ำฝนนี่
ครับ
ตำแหน่งที่เติมที่น้ำฉีดน้ำฝนมันอยู่ตรงนี้
ยังไม่เคยเปลี่ยน
ไม่เคยเห็นนี่อยู่ตรงนี้ โอ้นี่กองกองเลยฮะบางมาก
นี่ดูแค่
บางมากบางมาก นะ
เนี่ย
เนี่ย
ตอนนั้นพี่นัท
ฮะ
พศ39นั้นมาเป็นเซลล์อีซูอย่างพี่
39ผมเข้ามาเรียน เป็นเด็กปีหนึ่งเพิ่งเข้าเรียนมหาลัย
ครับ
เนี่ยรถอันนี้เกิดตอนผม เรียนปีหนึ่งมหาลัยปี 2539
ผมว่า มันหายากมากอะ
ใช่
หายากมาก
โอ้โห
หายากมาก
ดูนะนี่ตัวดูตัวถังนะเป็นกระบะคาโก้เป็นพื้นไม้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเสียงฟังประตูเนี่ย
ยาก นะ
<laughs> ดูยกหัวนะ
ดูยกหัวดู
มือเดียวนะ
เสียงประตูนี่แบบปิดยังแบบกรึบกรึบ
ดูเครื่อง
เครื่องแห้งๆเลยไหม
ดู
ครับ
<laughs>
แห้งเลยอ่ะ เครื่องแห้งมาก โอ้นี่เครื่องเดิม
เครื่องเดิม
ทุกอย่างเดิมครับ
ทุกอย่างเดิมหมด
ทุกอย่างเดิม เนี่ยเดิมๆฮะ ถ้าตากแดดนี่ไม่มีทางสีที่อยู่ในสภาพนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ย คือรถ ถ้าเกือบ30 ปีแล้วสภาพสีสภาพเหล็กอย่างเงี้ย มันจอดในร่ม จอดในหลังคา ถ้าจอดตากแดดโอ้ไม่กี่ปีละ ไม่ใช่อย่างนี้แชสซีนี่ยังเลี่ยมเลย เนี่ยโอ้สุดยอด ก็คือผมอธิบายฟังนี่ฮะ สำหรับ คนเล่นรถมือสองนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถปิกอัพหรือรถมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่
ครับ
รวมถึงรถบรรทุกด้วยเนี่ย ถ้าได้รถสภาพแบบเนี้ย คุณจ่ายเพิ่มกว่าราคาตลาด
สัก 50,000 70,000
แต่เขาเรียกว่ามันโคตรคุ้มหรือว่าเกินจะคุ้มไปเยอะนะครับ
ครับ